Happy birthday to you เด้อพี่ แฮปกันมือนี้ปีกันมือใดก็ได้ วันเกิดปีนี้ ให้มีแต่เรื่องสุขใจ คนไม่มีคู่ขอให้ได้คนรู้ใจ โชคดีมีชัยได้บ้านหลังใหญ่รถใหม่ป้ายแดง วันเกิดปีนี้ขอให้ happy อยู่ดีมีแหงให้อยู่สอดแจ้ง ขอให้อยู่แดงมีเด้อพี่ Happy birthday เด้อคุณพี่ Happy birthday Happy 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 birthday Happy birthday Happy birthday to you เด้อพี่ Happy birthday เด้อคุณพี่ Happy birthday.
Happy birthday to you, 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 happy birthday to you.